เรียบร้อยครับ
เป็นคนกรุงเทพไม่ได้ดี ไม่มีที่นอน ท่านป่วยท่านอยู่บ้านเดี๋ยว มา780 รายตอนนี้กลับบ้านไป100 กว่ารายละ เหลือรออยู่โรงพยาบาล แล้วก็มีวัดความดัน ก็จะมีคอมพิวเตอร์เชื่อมอยู่ว่า เนี่ยคนนี้เสร็จแล้ว ก็จะคิดว่า ซากแล้วเจ็บ ฝีมือ พอฉีดเสร็จแล้วก็ ต้องนั่งรอ
ที่ส่งรายละเอียดตรงนี้ผม
ต้องการกำลังคน
ไม่ฉีดวัคซีน
สำหรับวันนี้ทางโรงพยาบาลพระนารายณ์กับชาวสาธารณสุขก็ซาบซึ้งในน้ำใจของทาง กองทัพบกนะครับโดยเฉพาะศูนย์สงครามพิเศษเนี่ยวันนี้ก็มาประกอบเลี้ยงนะฮะให้กับเจ้าหน้าที่เป็นขวัญกำลังใจนะฮะให้สู้ต่อไปในการนี้เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ